ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ อยู่ผมเด็กธนาดลอีกเช่นเคยครับนะ คนเดิมเสียงเดิมนะครับนะ ก็ในวันนี้ก็ไม่ได้มาแจกมอดอะไรนะครับนะ ในวันนี้ก็จะมาทำคลิปอ่าส่งท้ายปีนะครับนะ อ่าซึ่งเราก็จะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับนะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาเล่าอ่าให้ฟังนะครับนะว่าปี สองพันยี่สิบสาม นี้อ่ามีอะไรบ้างครับนะ อ่ามีดีบ้างมีแย่อะไรครับนะอ่าก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับนะ อ่า ซึ่งอ่าปี สองพันยี่สิบสาม นะครับนะสำหรับบางคนก็อาจจะเป็นปีอ่าที่ดีนะครับนะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นปีที่แย่นะครับนะ ส่วนสำหรับเด็กธนาดลครับนะก็ ดีบ้างแย่บ้างครับนะอ่า ก็จะมีเป็นช่วงหนึ่งก็ที่แบบว่าอ่าแย่นะครับนะช่วงที่แบบแย่สุดๆนะครับนะก็คือช่วงอ่า ช่วงเดือนอ่าเดือนแรกนะครับที่เข้าปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสาม นะนะคือเป็นช่วงที่แบบว่าช่องเด็กรุ่นแบบว่าอะไรนะ อ่ายอดวิวยอดวิวใน YouTube มันค่อยลดลงนะครับนะ อ่า ซึ่งก็มันก็ลดมันก็ลดลงนะครับนะแต่มันก็ไม่แย่ขนาดนั้นนะครับนะ แต่ว่ามัน ผ่านไปสัก สองสาม เดือนมันก็ช่องเด็กนนก็เริ่มแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับนะ อ่าก็คือ มันแย่ชนิดที่ว่าอ่า แย่ชนิดที่ว่าไม่อยากทำ YouTube เลยนะครับนะคือกะจะเลิกนะครับนะ มันแย่ขนาดนั้นนะครับนะตอนนั้นนะ เพราะว่าตอนนั้นก็คอนเทนต์อ่า เอฟ ที สล็อต ก็ ก็เริ่มมีใครดูนะครับนะ แล้วก็อ่าทำ แล้วก็ทำคลิปอะไรก็แย่ไปหมดเลยนะครับนะยอดวงยอดวิวคือร่วงหมดเลยร่วงแบบดิ่งลงเลยนะครับนะ อ่า จากเมื่อก่อนนี่ทำคลิปก็จะได้สัก สองพัน บ้างหลักพันบ้างเดี๋ยวนี้คือตกเหลือจากห้าร้อยครับนะช่วงเดือนประมาณตุลานะถ้าถ้าจะไม่ผิดนะ คือมันหนักมากเลยนะครับนะจนอยากเลิกครับนะ แต่สุดท้ายก็ก็ผ่านพ้นมาได้ครับนะอ่าซึ่งก็เราก็พ้นนะ แต่ตอนนี้ก็ยังแย่อยู่ครับนะแต่มันก็ไม่หนักมากครับนะมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับนะ อ่า ซึ่งปีซึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็จะมีแผนนะครับนะว่าจะอยากจะทำคลิปให้มีผู้ติดตามให้ถึง หนึ่งหมื่น คนนะครับนะ อ่าก็จะตั้งเป้าไว้นะครับนะ อ่าซึ่งช่องเด็กธนดลก็จะครบ แปดพัน แล้วนะครับนะ ก็เหลืออีกแค่ประมาณสักสิบกว่าคนก็น่าจะถึงแล้วนะครับนะ อ่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามช่องเด็กธนดลมาโดยตลอดนะครับนะ ตั้งแต่ที่ทำคลิปแรกๆเลยอ่าตั้งแต่ทำคลิปแรกๆเลย จน จนได้มาทุกวันนี้ครับนะถ้าเกิดไม่ได้ทุกคนช่องเด็กธนดลก็ไม่ ก็ไม่มาถึงจุดนี้ได้นะครับนะ อ่าซึ่งก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะ เพราะว่า ผมก็ไม่มีอะไรพูดเหมือนกันนะครับนะก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ขออวยพรนะครับนะก็ขออวยพรให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ ขอให้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปทุกอย่างนะครับนะ แล้วก็ สิ่งแย่ๆในปีนี้ก็ขอให้ผ่านพ้นไปนะครับนะขอให้ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับนะ อ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วครับนะก็เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะครับนะอาจจะพูดอ่ะกุกุกะกะนิดนึงครับนะ <laughs> อ่ะซึ่งก็ไม่ได้มาพากย์คลิปบ่อยนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนะ อ่าขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงปีใหม่นะครับนะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ